ผมร้อยตำรวจตรีมนตรี ฤกษ์จำเนียรนะครับผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ในโอกาสที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยครบรอบ 70 ปีในปี 2564 นี้ครับท่าเรือแหลมฉบังเองเนี่ยนะครับก็มีภารกิจที่สำคัญนะครับในการพัฒนาและบริหารการจัดการท่าเรือให้กลายไปสู่การเป็นระดับโลกนะครับหรือเราเรียกว่า World Class Port หรือสนับสนุนการดำเนินธุรกิจให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันกับต่างประเทศ โดยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับให้ทันสมัยมีประสิทธิภาพ และพัฒนาไปสู่การเป็นศูนย์กลางการเปลี่ยนถ่าย รูปแบบขนส่งต่างๆนะครับหรือเราเรียกว่า intermodal transport นะครับที่สามารถเชื่อมโยงโครงข่ายการขนส่งสินค้า และระบบโลจิสติกส์ทั้งภายในและภายนอกประเทศ โหมดที่สำคัญอีกอันหนึ่งเราเรียกว่า transshipment นะครับหรือ transit ด้วยกันเลยนะครับ โดยมุ่งเน้นการลดต้นทุนทางด้านโลจิสติกส์เป็นหลักนะครับ และเพิ่มประสิทธิภาพในการนำเข้าส่งออก เพื่อเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ที่เชื่อมโยงเศรษฐกิจโลก รวมถึงการขนส่งเสริมและพัฒนาการขนส่งที่ดี ใช้พลังงานที่เป็นพลังงานสะอาด และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งการพัฒนาท่าเรือต่อไปก็จะเป็นการพัฒนาในระยะที่ 3 นะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ได้มีการดำเนินโครงการกันไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับ สามารถเชื่อมโยงต่อการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ หรือเราเรียกว่า EEC ของรัฐบาลนะครับ และเป็นกลไกการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจในประเทศไทยในอนาคตต่อไปครับ ก็ใน 70 ปีนี้นะครับ การท่าเรือก็จะเป็นรากฐานอันมั่นคง และซื่อตรงต่อผู้ใช้บริการและยกระดับสู่มาตรฐานสากลครับ ขอบคุณครับ